สวัสดีจ้ะเพื่อนๆนะคะเนาะ มื้อนี้ว่าติหมู่เจ้าสิพามาหยังล่ะคะ สิมาเว้าเรื่องว่า อันจั่งซี้พี่น้อง ไปฉีดวัคซีนมานะคะเนาะ อาการว่าติพี่น้องเป็นจั่งใดว่าติว่านั่นน่ะ สิมาเว้าสู่ฟังเด้อ หมู่เจ้าเด้อค่ะเด้อ ไปฉีดวัคซีนมาเนาะค่ะเนาะ หว่างอันวันเสาร์เนาะค่ะพี่น้อง 9 โมง 9 โมงครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เนาะค่ะเนาะ ของวันเสาร์เนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าเว้าว่าฉีดวัคซีนกะ โอ้ยเนาะค่ะ พวกฝรั่งนะคะเนาะ หยุด 2 มื้อ 3 มื้อ บุกหยุดเพื่อสิไปฉีดวัคซีนพะซั้นแหมพี่น้อง ข้อยก็ตื่นเต้นนำหมู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ <laughs> พี่น้อง ข้อยตื่นเต้นหลาย ผู้หนึ่งก็ว่า โอ้ย ฉีดวัคซีนก็เจ็บเนื้อเจ็บโตเนาะค่ะเนาะ หมู่เพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ข้อยก็ว่านำหมู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าข้อยทันได้ฮอด หมู่เจ้าว่าจั่งใดค่ะพี่น้อง ข้อยก็ตื่นเต้น ข้อยก็ไปฉีดวันเสาร์เนาะค่ะเนาะ ตอน 9 โมงครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ สิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ ก็ไปฮอดก็ไปฉีดเนาะค่ะเนาะ บุกงานอย่างดีเด้พี่น้อง ฮู้บ่ค่ะ <laughs> วันอาทิตย์ก็เฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ วันเสาร์ก็เฮ็ดงาน ไปฉีดวันเสาร์เนาะค่ะเนาะ หมู่ก็เลยขอสลับ day off ว่าเดี๋ยววันอาทิตย์เธอก็มาเฮ็ดงานบ่ได้ดอก ว่าจั่งซี้ พะนะ มันสิปวดแฮงว่าซั้น ให้เธอหยุดซะ ฉันสิเฮ็ดแทนเธอว่าซั้นเนาะค่ะเนาะ นั่นก็เชื่อด้วยความว่านั่นบ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ เอาค่ะ เว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะพี่น้อง อันนั่นก็ว่า เออ เอาแต่ซั้นก็ซั้นแหละ แต่ซั้นเอาตามนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ ว่าซั้น <laughs> พี่น้อง ข้อยก็ไปอันสลับ day off กับวันหยุดกับเขาเนาะค่ะเนาะ นั่นก็เลยเป็นหยุดวันอาทิตย์นะคะ เพราะว่าหมู่บอกว่าตื่นยามวันอาทิตย์น่ะ มันไปฉีดวันเสาร์แม่นบ่ค่ะ วันอาทิตย์นะคะเนาะ เพิ่นก็บอกว่ามันสิเจ็บเนื้อเจ็บโต วิงเวียนหัวศีรษะจั่งซั้นจั่งซี้ ยามันแฮงคักเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแต่ละคนก็คือว่าแหละพี่น้อง อันแต่ละคนภูมิต้านทานมันบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ตัวยาก็บ่คือกันนำเนาะค่ะเนาะพี่น้อง นั่นได้ของอันไฟเซอร์ ไฟเซอร์อิหยังซี้ล่ะค่ะพี่น้อง แต่อยู่อังกฤษเนาะค่ะเนาะ เพิ่นได้บ่คือกันค่ะพี่น้อง ก็เลยสิมาเว้าให้หมู่เจ้าฟัง นั่นก็ไปฉีดวันเสาร์เนาะค่ะ 9 โมงเช้า 9 โมงครึ่งนะคะพี่น้อง เพราะว่านั่นเข้างาน 10 โมงเช้าเนาะค่ะเนาะ นั่นก็ฟ้าวมา นั่นก็บอกว่านั่นสิเฮ็ดงานเลทเด้อ เข้างาน 11 โมงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะค่ะเนาะ ขี่รถไปเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เลยมาเว้าหมู่เจ้าฟังซื่อๆดอก หัวเราะซะเถาะเนาะพี่น้อง ข้อยเลยงึดหลายอยากอายเนาะค่ะเนาะ ข้อยก็คิดว่ามันสิเป็นคือเขาเจ้าเว้ามาเนาะ ก็เตรียมตัวอย่างดีเด้พี่น้อง หยุดงานนำวันอาทิตย์ หมู่ก็เลยแนะนำว่าสิวินเวียนเนาะค่ะเนาะ พอนั่นไปฉีดมา นั่นก็ไปเฮ็ดงาน 11 โมงเช้าเนาะพี่น้อง หมู่เพิ่นก็ว่าให้กินยาพารารัดไว้เด้อว่าซั่น คันปวดแขนเนาะค่ะเนาะ นั่นก็บ่มีอาการหยังเด้พี่น้อง ฉีดข้างซ้ายเนาะค่ะเนาะ เข็มก็ว่ามันเข็มใหญ่เนาะพี่น้อง ฉีดไข้หวัดใหญ่นะคะนะ สิบอก ใหญ่กว่านั้นค่ะ <laughs> ไอ้ข่อยหัวซะเถาะ เข็มโตอีหยังนี่พี่น้อง ฉีดข่อยบ่ทันได้เงยหน้าอยู่ค่ะ เสร็จแล้วพะนะ สิให้จักมิลลิกรัมเนาะพี่น้อง ป้องปายสิมาเว้าสู่ฟัง ก็ว่ามันสิเข็มใหญ่เทอเลอเนาะค่ะเนาะ เขาก็เลยว่าเข็มสอง อัน ต้องมาให้ได้เนาะค่ะเนาะ สำคัญมากเนาะค่ะเนาะ แต่ละคนอยู่ในอังกฤษฉีด อยู่ในประเทศอังกฤษ ตอนนี้ที่นั่นไปฉีด อายุ 39 เนาะพี่น้อง เขาจะฉีดจากอายุที่หลายเนาะค่ะ ลงมาจนตอนนี้ถึงอายุ 39 เนาะพี่น้องเนาะ นั่นก็คิดว่ามันสิเป็นคือเขาเจ้าเว้าเนาะพี่น้อง ตื่นเต้นเนาะค่ะเนาะ บ่เคยฉีด หมู่บอกก็ว่าเจ็บวินศีรษะเนาะค่ะ มันเป็นแล้วแต่คนดอกเนาะค่ะเนาะ พี่น้องป้องปาย ก็เลยอยากมาเว้าสู่หมู่เจ้าฟังเนาะค่ะเนาะ อัน บัดทีนี้นั่นก็ไปเนาะค่ะเนาะ ฉีดยามาแล้ว 9 โมงครึ่งเนาะค่ะเนาะ นั่นเข้างาน 11 โมง นั่นก็กินยารัดเด้พี่น้องเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าย้านมันเป็นคือจั่งเขาเจ้าว่าเนาะค่ะเนาะ ไปเฮ็ดงานก็ปวดแขนคือธรรมดานี่แหละพี่น้อง ปวด อาการของปวด ปวดแขนธรรมดานี่แหละค่ะ นั่นก็คิดว่าน่าจะเป็นไข้เป็นหยัง นั่นก็บ่เป็นเด้ค่ะ ก็อยู่ซื่อๆ อยู่เนาะค่ะ มันแล้วแต่คนดอกพี่น้องเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่วัคซีนนำค่ะ ของนั่นได้ไฟเซอร์ ไฟเซอร์อิหยังซี้ล่ะค่ะ นั่นล่ะค่ะ ว่าเขาผลิตจากอเมริกาเนาะค่ะ ตัวยาตัวนี้เขาว่าของอังกฤษผลิตได้ 90 เปอร์เซ็นต์ นั่นก็บ่รู้ดอกค่ะ แต่ว่าหมู่ฝรั่งเขาเจ้าเว้ามานะคะนะ ก็เลยเว้าตามเพิ่นซื่อๆ นะคะ <laughs> พี่น้อง ข้อยก็เตรียมหยุดงานซะวันอาทิตย์ วันอาทิตย์เนาะพี่น้องป้องปาย ก็คิดว่าสิพักผ่อนเนาะค่ะเนาะ นั่นก็เป็นอาการของเหนื่อยอยู่แล้วเนาะค่ะ เหนื่อยๆ พักผ่อนนะคะ นั่นเป็นโรคภูมิแพ้นะพี่น้อง ฉีดมาแล้วก็สิมีโรคภูมิแพ้ของนั่นนี่ล่ะค่ะ มันก็คันยิบๆๆ จมูกเนาะค่ะนะ แต่ว่ามันเป็นอาการปกติของนั่นแหละพี่น้อง นั่นก็กินยารัดไว้ ยาพารารัดไว้พอ 4 ชั่วโมง ยาพาราเบิดฤทธิ์ มันก็เริ่มปวดแขน แต่อาการอย่างอื่นบ่มีเด้อค่ะเด้อ สำหรับตัวนั่นนะคะเนาะพี่น้อง <laughs> เตรียมตัวอย่างดีพี่น้อง สลับ day off กับหมู่วันหยุดเนาะค่ะเนาะ ที่จริงเฮ็ดวันอาทิตย์ เขาบอกว่าขอหยุด ให้เธอหยุดซะวันอาทิตย์ เธอสิได้พักผ่อนว่าซั่น เดี๋ยวมันสิเก็บเนื้อ เก็บตามเนื้อตามร่างกายว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ ฝรั่งเพิ่นบอก หมู่อยู่หม่องเฮ็ดงานพี่น้อง <laughs> ให้ข้อยหัวเราะซะเถาะพี่น้อง ไปฉีดยาซื่อๆ บุกหยุดอยู่ 4 มื้อพี่น้อง <laughs> โอ้ย ข่อยหัวเราะซะเถาะ ข่อยเลยงึดหลายขำเนาะพี่น้อง พิถีพิถันดอกค่ะ ก็งึดกะดักกะด้อดอก สิหยุดอิหยังกะดักกะด้อปานนั้นเนาะค่ะ ขี้คร้านก็บ่ว่าขี้คร้าน ข่อยก็ไปเฮ็ดงานแต่มื้อแรกพู้นเนาะค่ะเนาะ แต่ชั่วโมงที่ฉีดพู้นเนาะค่ะเนาะ หมู่เจ้า เด้อค่ะเด้อ อันสิเว้าฟังจั่งซี้ล่ะค่ะ ก็บ่มีหยังหลายเด้พี่น้อง เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ สิมาเว้าฟังเด้อ สำหรับอาการโตของนันเด้อค่ะเด้อ กะปกตินะคะเนาะ ในมื้อนี้ มื้อนี้วันจันทร์นะคะเนาะ มันก็เป็นมื้อหยุดของนันอยู่แล้ว นันก็ได้พักผ่อนอีกนะคะเนาะพี่น้อง กะวันเสาร์ก็บ่มีหยัง ปวดแต่แขนธรรมดาเนาะค่ะ ยามมื้อคืนแหมค่ะ ปวดแขนนิดนึง เฮาก็กินยาพาราลง มันก็หายปวดเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีหยังหลายเด้อค่ะเด้อ เฮ้ย ให้ข่อยหัวเราะซะเถาะ <laughs> ฉีดยาวัคซีนบ่คือหมู่ดอกค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ ดีอยู่ค่ะ กะฝากไว้เด้อค่ะเด้อ พี่น้องป้องปาย เฮากะบ่รู้เนาะค่ะเนาะ บ่ลองบ่รู้เนาะค่ะเนาะ อย่าไปตื่นเต้นมากมายค่ะ กะลองไปฉีดเบิ่งเด้อพี่น้อง ร่างกายแต่ละคนบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ ก็อยากให้ฝากพี่ฝากน้องบ่ต้องไปกลัวนะคะเนาะ ไปฉีดโลดค่ะ คันเขาให้ไปฉีดนะคะเนาะ ไปฉีดไว้โลดค่ะ มันขึ้นอยู่กับโตเฮา เพราะว่าแต่ละคนเลือดบ่คือกัน ภูมิต้านทานบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ สิฝากไว้นะคะ สำหรับโตนัน นันไปฉีดมาแล้วบ่เป็นหยังนะคะเนาะ เข็ม 2 ก็อย่าให้พลาดเนาะค่ะ ให้ไปฉีดคือเก่าเด้อพี่น้อง จั่งใดก็เลยนะคะเนาะ ขอให้ FC ทุกคน เพื่อนฝูงทุกคน ชาว YouTube ทุกคน หลายๆ คนเด้อค่ะเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อ อย่าสะท้อ อย่าสะถอยเด้อพี่น้อง <laughs> เฮ็ดไปเรื่อยๆ เด้อค่ะเด้อ ฉีดยากะบ่ต้องย้านเด้อค่ะเด้อ ไปฉีดโลดค่ะ คันเขาให้บุกไปฉีดนะคะพี่น้อง อันก็สิได้ป้องกันแม่นบ่ได้ก็ 50% ก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ อนาคตข้างหน้าเฮาบ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ ฉีดไปโลดเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องเนาะค่ะเนาะ ทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ฉีดไปโลดค่ะ วัคซีนนะคะ เขามีให้ฉีด อยู่นี่ก็ฉีดไปแล้วเข็มแรกนะคะนะ เขาก็จะมีกระดาษให้เฮา เข็ม 2 ก็รออีก 12 อาทิตย์นะคะเนาะ ถึงจะได้ฉีดอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจทุกคน ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงเด้อค่ะเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะเด้อ อย่าถิ่มกันเด้อค่ะเด้อ อย่าถิ่มอย่าปากัน เปิดไว้โลดพี่น้อง <laughs> เบิ่งบ่เบิ่งก็เปิดถิ่มไว้เด้อค่ะเด้อ โฆษณาอย่าข้ามข่อยเด้อ เหลือโตนข่อยแน่พี่น้อง <laughs> เด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนแหละค่ะ เด้อค่ะเด้อ อันจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ฝากให้ทุกคน ให้ไปฉีดโลดค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน ให้เพื่อนทุกคน ทุกผู้ทุกคน FC ทุกคน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงเด้อพี่น้องเด้อ ให้คลิปเฮ็ดคลิปปังๆ เนาะค่ะเนาะ กราบสวัสดีค่ะ บ่เว้าหลายดอกพี่น้อง สวัสดีจ้า บ๊ายบาย